สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยจากร้าน Brush Love Love นะคะ วันนี้พลอยมาพร้อมกับตัวแปรง White Pine Squirrel นะคะ ซึ่งก็คือแปรงขนกระรอกไพน์ขาวนะคะ ตัวนี้นะคะพลอยทำมาเป็นไซส์แปรงแป้งนะคะ ทรงพุ่มแบบนี้นะคะนี่เป็นทรงพุ่มทั้งหมดเลยนะคะ ตัวคอแปรงเนี่ยจะกลมนะคะ ไม่มีการบีบขั้วแปรงอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นแบบนี้จริงๆมันจะต้องกลมนะ แต่ว่าพลอยเอาไปวางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วขนแปรงมันก็เลยแบบเสียทรงนะคะ นี่แบบนี้เวลาใช้นะคะพลอยก็จะใช้คู่กับ แป้งผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งตัวตัวเดียวตัวเดิมเลยนะคะ ใช้มาตลอดเกิน ห้า ปีแล้วนะคะ ก็คือชูโอเอมุระนะคะ รุ่น Light Bulb นะคะ มันจะกระจายแสงดีมากเนี่ย อันนี้พลอยใช้มาวันนี้นะคะ อืม สวยมากๆนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็จะใช้หลังจากที่ หลังจากที่เราลงแป้งฝุ่นไปบางๆแล้ว ก็คือเราทาครีมบำรุงผิวใช่ไหมคะ ทากันแดด จากนั้นพอกันแดดมันจะหนึบๆเนาะ ก็รอให้มันเซ็ตตัวอะไรไปเรียบร้อย แล้วเราก็จะลงอาจจะใช้แปรงนี้เลยก็ได้นะ เอาตัวนี้แตะแป้งฝุ่นบางๆนะคะ ปัดทั่วหน้าให้ผิวมันไม่หนึบๆก่อนนะ เพื่อเป็นการเซ็ตตัว ครีมกันแดดไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ กับแปรงตัวนี้นะคะ นี่ วน เนี่ยเห็นไหมใช้จนแบบพิษแพนแล้ว วนไปเลยนะคะ แล้วก็มาเกลี่ยทั่วหน้านะคะ จะใช้ด้วยความที่มันเป็นตัว ทรงกลมอย่างนี้นะคะ จะปัดอย่างนี้ก็ได้ จะปัดแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนสามารถบัฟ บัฟตัวแป้งลงไปนะคะ วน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 แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยวนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะปัดอย่างนี้ปัดไปแบบ ถ้าเกิดวนเนี่ย เราจะได้การปกปิดมากกว่า แต่ถ้าเกิดเราปัดแบบปัดอย่างนี้นะคะ ปัดแบบแตะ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 ไปอ่ะ เราก็จะได้การปกปิดที่น้อยกว่านะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้มันปกปิดเยอะปกปิดน้อยนะคะ โอเค ก็แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้นี่ข้อดีของมันคือนิ่มนะคะ นิ่มเหมือนขนกระต่ายแบบเหมือนมันจะปุยปุยตรงเนี้ยขนแบบขนปลายขนมันจะปุยปุยนะคะ แล้วก็นิ่มนะคะ สามารถเซตจริงๆอ่ะ สามารถเซตบนผิวเปียกได้เลย แบบผิวหนึบๆหลังจากที่ลงกันแดดอ่ะ ใช้ตัวนี้เซตแป้งได้เลยนะคะ ตัวขนแปรงอ่ะ มันจะนิ่มใช่ไหมนิ่มแบบตามสไตล์ขนกระรอกเลย แต่ว่าด้วยความที่ขนมันเป็นปุยๆอะค่ะ มันจะไม่เขาเรียกว่าอะไร ขนมันจะไม่ติดหน้า ถ้าเกิดเราไปใช้ขนกระรอกเทาหรือว่าขนกระรอกแดงนะคะ ขนมันจะแอบแบบหนึบๆติดหน้านิดนึงนะคะ ฟีลลิ่งมันจะไม่เหมือนแบบคนละแบบต่างกันมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ลองดูนะคะ คุณภาพดีสมราคาพลอยใช้มาตัวนี้น่าจะเกิน สาม ปีแล้วนะคะพลอยสั่งตั้งแต่ก่อนช่วงโควิด สั่งทำมาตอนนั้นราคาไม่แพงมาก แต่ตอนนี้ราคาคือพุ่งทะยานไปไกลมากนะคะ แพงกว่าเดิมน่าจะประมาณเกือบๆเท่าหนึ่งนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่า ซื้อก่อนได้ใช้ก่อนแล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะมากๆนะคะ พวกขนกระรอกเทาราคาบวก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะคะ ทุกปีย้ำสั่งก่อนช่วงตรุษจีนก็คือแบบว่าเหมือนมันจะปรับราคาพอแบบ พอเป็นปีใหม่ของจีนนะคะ มันจะปรับราคาขึ้นเลยนะคะ เป็นแบบนี้ทุกปีนะคะพลอยขายแปรงมา น่าจะเกิน ห้า ปีแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ทุกปีนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะพลอยไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ